สิ่งของหกอย่างที่ควรทิ้ง แล้วดวงจะดีขึ้น ทันตาเห็น ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆ ในหัวข้อเรื่อง สิ่งของหกอย่างที่ควรทิ้งด่วน แล้วดวงจะดีขึ้น ทันตาเห็น เพิ่มโชคลาภ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ รู้กันหรือเปล่าคะว่า สิ่งรอบๆตัวเรานั้น แฝงไปด้วยพลังงาน ด้านบวกและด้านลบ หากวันไหนที่เรารู้สึกแย่ ไม่ค่อยดี ให้ลองสังเกตเลยว่า มีบางสิ่งบางอย่าง กำลังขัดขวางพลังงาน ด้านบวกของเราอยู่ ทั้งนี้ สำหรับใครที่ช่วงนี้ชีวิตไม่ค่อยดี ติดติดขัดขัด ควรฟังเรื่องนี้เลยนะคะ วันนี้เรามีคำแนะนำดีๆ เป็นเคล็ดลับเสริมดวงให้ชีวิตดีขึ้น โดยสิ่งของต้องห้ามหกอย่างต่อไปนี้ ให้เอาออกไปให้ไกลจากตัวเรา เพื่อเสริมสร้างพลังงานด้านบวก ต่อต้านพลังงานด้านลบ ให้ได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต สิ่งของที่ควรทิ้ง แล้วดวงจะดีขึ้น หนึ่ง ดอกไม้แห้ง ดอกไม้อบแห้ง บุหงาต่างๆ ถึงแม้จะเป็นสไตล์ที่คุณชื่นชอบ แต่ดอกไม้แห้ง ใบไม้แห้งนั้น เป็นตัวแทนพลังงานที่ซบเซา ซึ่งมันจะคอยย้ำเตือนให้คุณนึกถึงเรื่องอดีต เรื่องเก่าๆ ทำให้ก้าวเดินไปข้างหน้าได้ยากยิ่งขึ้น เปลี่ยนเป็นดอกไม้สดจะดีกว่าค่ะ เอาวางไว้ด้านหน้าของตัวบ้าน คุณจะได้รับพลังงานด้านบวก และช่วยยกระดับชีวิตคุณยิ่งยิ่งขึ้น สอง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่หัก พัง เสีย อุปกรณ์เครื่องจักรกล อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่ใช้การไม่ได้แล้ว อาทิ โทรทัศน์ เครื่องปิ้งขนมปัง วิทยุ โทรทัศน์เป็นต้น จะส่งผลในด้านลบกับความสัมพันธ์ในที่ทำงาน ส่งผลร้ายกับการทำงานของคุณ รวมถึงจะทำให้สุขภาพร่างกายมีปัญหาอีกด้วย ถ้าไม่นำไปซ่อม ก็ควรจะไปทิ้งเสีย ปล่อยให้พื้นที่โล่งๆ ยังจะดีกว่า เอาของเสียมาตั้งโชว์ไว้ สาม ต้นไม้ พืชพันธุ์ที่กำลังจะตาย ต้นไม้ พืชพันธุ์ ต้นพืช เป็นสัญลักษณ์ของการเจริญเติบโต ถ้าต้นไม้เขียวชอุ่ม ดูดี ก็จะสร้างความเจริญรุ่งเรือง แต่ถ้าต้นไม้ ยืนต้นตาย เหี่ยวเฉา ก็ให้ผลตรงกันข้าม คุณจะรู้สึกเหนื่อยหน่าย ง่วงเหงาหาวนอนได้ ตลอดเวลา ขี้เกียจไปกับเรื่องทุกเรื่อง ไม่ว่าจะงานหรือเรื่องส่วนตัว หากคุณไม่สามารถฟื้นฟู ให้ต้นไม้ใบหญ้า กลับมามีชีวิตชีวาได้แล้ว ขอแนะนำให้ทิ้งมันไปเสียดีกว่า ไปหาซื้อต้นไม้มาปลูกใหม่ จะช่วยส่งเสริมสุขภาพกายและใจที่ดีได้ยิ่งขึ้น สำหรับต้นไม้ที่ยังไม่ตาย แต่มีใบสีดำกระด่าง หรือติดโรค ก็ไม่ควรเก็บไว้ใกล้ตัว ใกล้บ้าน หรือในที่ทำงานเช่นกัน ควรนำไปทิ้ง แล้วจัดต้นไม้สีเขียวสวยๆงามๆ จะดีกว่าค่ะ สี่ ยาและเครื่องสำอางหมดอายุ การเก็บยาและเครื่องสำอางหมดอายุ นอกจากจะอันตรายต่อสุขภาพแล้ว ยังส่งผลต่อพลังงานดีๆอีกด้วย เพราะสิ่งของเหล่านี้มีพลังงานด้านลบที่แรงกล้า ที่จะทำให้ชีวิตคุณมีแต่เรื่องยุ่งยาก แทนที่จะผ่อนคลาย ตอนนี้ได้เวลาสำรวจบรรดายาเครื่องสำอาง รวมถึงสบู่ แชมพู ครีมต่างๆ ให้เช็ควันหมดอายุ แล้วให้โยนมันทิ้งไปเสีย นอกจากจะได้พลังงานด้านดี กลับมาแล้ว คุณจะมีที่ทางโล่งเพิ่มขึ้นอีกด้วย ห้า อาหารเก่าในตู้เย็น อาหารค้างคืน ค้างเดือน ค้างปี อาหารหมดอายุ อาหารเก่าเก็บ จนไม่น่ากินอีกต่อไป หากยังฝืนเก็บไว้ในตู้เย็น หรือในห้องครัว จะส่งผลกระทบต่อเรื่องความรัก ความสัมพันธ์โดยตรง จึงควรตรวจสอบให้เป็นประจำ แล้วเคลียร์ออกซะ รวมถึงพวกเครื่องปรุงอาหารต่างๆอีกด้วย ถ้าจะให้ดี อุปกรณ์ทำครัวก็ต้องเปลี่ยนใหม่บ้าง จะได้เติมความรักให้สดใสซาบซ่านยิ่งขึ้น อาหารที่สดใหม่ สะอาด จะช่วยให้คุณ สุขภาพผิวสวยงาม สุขภาพจิตร่าเริง แบบนี้ใครๆก็อยากเข้าใกล้ค่ะ หก รูปถ่ายของแฟนเก่า คนรักเก่า ถึงแม้ว่า คนรักเก่าจะกลายเป็นเพื่อนที่แสนดีของคุณ แต่อย่างไร รูปเก่าๆ ก็ชวนให้หวนไปคิดถึงเรื่องเก่าๆอยู่ดี ยิ่งภาพถ่ายจะมีพลังงานที่รุนแรง ให้คุณยึดติดกับอดีตรักของคุณอย่างเลี่ยงไม่ได้ คุณจะไม่ประสบความสำเร็จกับรักครั้งใหม่ เพราะจิตใต้สำนึกวนเวียนถึงแต่คนรักเก่าตลอดเวลา ถ้ายังอยากเก็บความหลังไว้ ก็ขอให้แพ็คให้มิดชิด แล้วเก็บในที่ที่ไม่สะดุดหูสะดุดตา หรือปิดล็อกเอาไว้ วันไหนอยากจะหวนรำลึกอดีต ค่อยหยิบมาดูก็แล้วกันค่ะ และนี่คือเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับสิ่งของหกอย่างที่ควรทิ้ง แล้วจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ขอขอบพระคุณแหล่งที่มา ข้อมูลดีๆ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้เรียบเรียงเรื่องราวดีๆนี้ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ขอให้ทุกๆท่านมีแต่ความสุข มีโชค มีลาภ คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ